ผู้มีกุศลในใจ คือผู้ที่มีบุญในใจอย่างหนักแน่น ใครด่าใครว่าติเตียนก็ไม่เสียใจ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าใจของเขามีบุญเป็นเครื่องอยู่ บุญก็คือชื่อของความสุข แต่ถ้าตรงกันข้ามกับใจที่มีกิเลสเป็นเครื่องอยู่ กิเลสอยู่ในใจของใครแล้ว ก็มีแต่ปั่นจิตปั่นใจให้เดือดร้อนวุ่นวาย กรรมชั่วจากการทำบาปฝ่ายอกุศล ไม่มีใครหน้าไหนที่จะสามารถลบล้างกรรมชั่วของเราได้ ต่อให้กราบไหว้อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ท่านเหล่านั้นมาลบล้างให้เรา มันไม่มีใครลบล้างบาปลบล้างกรรมให้ใครได้หรอก นอกจากเรารู้ตัวแล้วก็หยุดทำกรรมนั้นเสีย หยุดการทำกรรมชั่วทั้งปวง หากเมื่อเราตั้งใจมุ่งมั่นทำแต่กรรมดีไปเรื่อยๆ จนว่าใจมันเคยชินกับกรรมดีแล้ว แล้วกรรมชั่วเหล่านั้นมันก็จะละลงไปเอง เบาบางลงไปเอง นี่แหละคือการล้างบาปล้างกรรมอย่างดีและอย่างถูกวิธี ถูกต้องตามธรรมชาติตามความเป็นจริง ล้างความชั่วโดยไม่ได้ตอบโต้ด้วยความชั่ว เหมือนกับเราเอาน้ำที่สะอาดมาล้างสิ่งสกปรก ล้างไปขัดไป สถานที่นั้นก็จะสะอาดปราศจากสิ่งชั่วร้าย จิตใจของเราก็เช่นกัน เมื่อรู้ตัวว่ามันชั่วมันเป็นทุกข์ เราก็อย่าได้เอาความชั่วนั้นเข้าประหักประหารมัน เรื่องบางอย่างเราอาจแก้ได้ แต่เรื่องบางอย่างปัญญาอย่างเรามันเข้าไปแก้ไม่ได้ แล้วเราจงจำไว้เลยว่า โลกนี้ไม่ใช่ของเรา สังคมนี้ก็เช่นกัน